สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร เสนอ เกษตรกรดีเด่นประจำปี 2567 สาขาอาชีพทำสวน นายพุทธานี น้อยเวียง
เริ่มแรกเดิมทีเลยนะครับ ผม ทำงานอยู่ที่ บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็ได้แต่งงาน มีครอบครัวนะครับ กับคุณมานิต กงพานนะครับ แล้วก็มีบุตรอยู่2คนนะครับ ส่วนจุด ที่ จะได้กลับมาทำการเกษตรเนี่ยคือ ช่วง พักหลังเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านบ่อยขึ้นนะครับ เนื่องจาก คุณพ่อ ป่วยนะครับคือคุณพ่อตาพ่อภรรยาป่วยนะครับเราก็ได้มีการเดินทางกลับบ้านบ่อยขึ้นนะครับ แล้วอีกในหนึ่งก็คือว่า เราได้มีโอกาส ที่จะไป ช่วงที่โรงงานเขาจะพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะมีไปดู ตามสวนเกษตรบ้างนะครับตามสวนมะพร้าวอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ เราก็ มีความคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะมี เป็นสวนของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับในจุดเริ่มต้นที่ว่าจะคิดที่จะมาทำนะครับ หลังจากนั้นพอ พ่อตาเสียชีวิตนะครับ เราก็ได้ หลังพ่อตาเสียปุ๊บ มันก็ขาด เสาหลัก ขาดคนที่ จะทำงานการเกษตรอยู่ที่บ้านน่ะ ก็เลยต้องได้ พากันกลับบ้านนะครับ ก็ลาออกจากงานประจำมากลับบ้านนะครับ เพื่อที่จะกลับมาสานต่อ ใน การเกษตรที่พ่อกับแม่แกทำไว้นะครับ เราเริ่มต้นจากที่หลังจากที่เราคุยกันแล้วว่า ตกลงกันแล้วว่าเราจะปลูกมะพร้าวนะครับ เราก็ได้ จ้างรถ แมคโครมา ตี ป่าอ้อยเก่าออก แล้วก็ ขุด ยกเอาร่องเอาดินขึ้นมานะครับ เป็นร่องสวนนะครับ ปกติแล้วร่องสวนมะพร้าวจริงๆเขาจะเล็กกว่านี้ นะครับ แต่พื้นที่เนื่องจากมันต่ำมากนะครับ ต้องใช้ดินเยอะเราก็เลยขุดให้มันเป็นร่องที่ว่าเป็นใหญ่ขึ้นนะครับ มีพื้นที่ดินใหญ่ขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับ เราก็มาเตรียมหลุมสำหรับปลูกมะพร้าว โดยการขุดหลุมแล้ว รองปุ๋ย มูล ปุ๋ยคอกนะครับ เราเอาปุ๋ยคอกมาลองไว้อีก1 เดือน นะครับ ก่อนที่จะปลูก และหลังจากนั้นเราก็ ไป ซื้อพันธุ์มะพร้าว นะครับ พันธุ์มะพร้าวนี่ เราไปซื้อพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยอยู่ที่ สวนคุณนกนะครับตำบลสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ ช่วงที่ปลูกนั้นคือ ขุดหลุมไม่ลึกนะฮะขุดหลุมไม่ลึกขุดหลุมลงไป ให้แล้วก็ตะแคงต้นมะพร้าวไปทางทิศตะวันออก 45 องศา นะครับแล้วก็กลบดินให้เหลือ เปลือกมะพร้าวอยู่ประมาณ ให้เหลืออยู่ 10% ของลูกมะพร้าวนะครับ เพราะว่า วิธีการนี้เขาบอกว่ามันจะทำให้มะพร้าวโคนใหญ่ นะครับเวลานั้นมะพร้าวมันจะโคนใหญ่นะครับส่วนที่ว่าเหลือมะพร้าวไว้ 10% น่ะคือเวลาเรารดน้ำนะครับน้ำมันจะได้เข้าตรงเปลือกตรงอะไรมันจะได้ สร้างความชุ่มชื้น
จากผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการปลูกมะพร้าว ทำให้นายพุทธานีต้องศึกษาหาความรู้อย่างต่อเนื่อง โดยได้เข้าร่วมการอบรมและศึกษาจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเสมอเมื่อมีโอกาส เพื่อรับความรู้คำแนะนำต่างๆจากสำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ และหน่วยงานอื่นๆ รวมทั้งศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ในช่วงแรกของการปลูก นายพุทธานีได้ดัดแปลงวิธีการรดน้ำให้สะดวกยิ่งขึ้น โดยการใช้เรือติดเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กเคลื่อนย้ายไปตามแนวร่องน้ำ ช่วยประหยัดเวลาและแรงงาน ด้านการจัดการโรคและแมลง ได้รับความรู้และการสนับสนุนชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าวจากสำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร และกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ จากการทำการเกษตรที่มุ่งเน้นการยกระดับมาตรฐานสินค้า จนได้รับมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหารหรือ GAP ทำให้ลูกค้ามั่นใจในผลผลิตโดยจำหน่ายในตลาดนัดสู่การสร้างตลาดออนไลน์ผ่านเพจ Facebook สวนมะพร้าวน้ำหอมแม่มณี ทำให้ประสบปัญหาผลผลิตไม่เพียงพอ จึงมีแนวคิดที่จะรวมเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่ การปลูกมะพร้าวน้ำหอมสร้างรายได้แก่ครอบครัวนายพุทธานีเดือนละ 10,000 บาท นอกจากนี้ยังมีรายได้เพิ่มเติมจากการขายยอดชะอม และมะละกอพันธุ์แขกนวลดำเนิน รวมรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตที่สวนประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาท นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดสวนมะพร้าวของตนเอง เป็นศูนย์เรียนรู้แปลงไม้ผลมะพร้าวน้ำหอม แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่มีมะพร้าวน้ำหอมเป็นวัตถุดิบหลัก จากประสบการณ์การปลูกมะพร้าวน้ำหอมด้วยตัวเอง และจากการศึกษาดูงานจนสามารถให้ผลผลิต และจัดจำหน่ายทั้งในและนอกพื้นที่ ทำให้นายพุทธนีเป็นวิทยากรที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการปลูกมะพร้าวน้ำหอมแก่นักเรียน นักศึกษา เกษตรกรผู้สนใจ รวมทั้งสร้างเครือข่ายในชุมชน ทั้งกลุ่ม Young Smart Farmer กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมในพื้นที่ ให้ผลิตสินค้าทางการเกษตรให้ได้คุณภาพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้แก่คนในชุมชน ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการใช้ชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าวเพื่อลดการใช้สารเคมี มีการกำจัดวัชพืชด้วยแรงงานคนและเครื่องจักรกล มีการผลิตปุ๋ยหมักกองจากเศษวัสดุทางการเกษตร เช่น วัชพืช กาบ จั่น และทลายมะพร้าว เพื่อลดการเผาในพื้นที่การเกษตร ลดมลพิษทางอากาศ และช่วยลดต้นทุนการผลิต นายพุทธานีมีความเป็นผู้นำและเสียสละต่อส่วนรวมในด้านต่างๆ ได้แก่ 1. เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าว่าน หมู่ที่ 4 ตำบลห้วยยาง 2. เป็นอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน 3. เป็นเหรัญญิกของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรตำบลห้วยยาง อีกทั้งแปลงของนายพุทธานียังเอื้อเฟื้อพื้นที่ส่วนตัวเป็นสถานที่ดูงานด้านมะพร้าวแก่ผู้ที่สนใจอีกด้วย ในปัจจุบัน นายพุทธานีเริ่มวางแผนสืบทอดการทำการเกษตรแก่บุตรชายทั้งสองคน โดยถ่ายทอดเทคนิคการปลูกและการดูแลรักษามะพร้าว สร้างทัศนคติทางการเกษตรที่ดี ปลูกฝังความภูมิใจในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมแก่บุตรชาย เพื่อสืบสานกิจการของครอบครัว สร้างงาน สร้างอาชีพให้คนในชุมชนต่อไป
ไปเถอะเอาสาวคนงามมาต้องตามไฟหา
ทั้งหอมทั้งหวานนี่เลยสวนแม่มณี มะพร้าว สุดๆเลยครับ ที่ห้วยยางครับผม
จะให้รวมเจียงเอาเงิน10คนเอาของ6 บาทแหลมต้องประกาศจัดงานเลี้ยงเพลงเทโน
ไม่ต้องไปไกลแล้วครับ มะพร้าว ของเรามีที่นี่ครับห้วยยางคอนสารครับที่สวนมะพร้าวน้ำหอมแม่มณี มีผลให้ทานได้ทั้งตลอดทั้งปีครับ
อยากจะชวนมานอนมากินที่นี่ค่ะสวนมะพร้าวน้ำหอมแม่มณีเราพร้อมยินดีจะรองรับค่ะ
หอมหวานอร่อยครับ สวนแม่มณีห้วยยางครับที่นี่เลย
ผ่อนแล้วค่อยผ่อนเดือนละพันเนาะพ่อเนาะแม่เนาะ เนาะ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